ปัญหาในการขับ Grab Ep ที่ สิบ นะครับ การแบ่งรายได้ที่ได้นะครับ ก็จากประสบการณ์นะครับ คือผมเคยที่แบบวิ่งได้วันละ ห้าร้อย ใช่ไหมครับ ห้าร้อย ทุกวันทุกวัน แล้วก็ใช้หมดเลยทุกไม่ได้แบ่งไว้เลยว่า อันนี้อันนี้อันนี้ทำให้พอ พอเราขับไปสักพักหนึ่งใช่ไหมครับ เราจะรู้สึกว่าเงินไม่เหลือใช้ ไม่มีเงินเก็บ แล้วก็รู้สึกว่าขาดทุนในการมาขับประมาณนี้ครับโอเคครับสำหรับวิธีแก้ไขของผมนะครับ สมมุติว่าเราได้เงินมา ห้าร้อย ใช่ไหมครับ ผมก็จะแบ่งไว้เลยครับร้อยหนึ่งเป็นค่าน้ำมันรถ กินอยู่ หนึ่งร้อย บาทครับ ห้าสิบ บาทเอาไปซ่อมบำรุงรถ แล้วก็เอาไว้ซื้ออุปกรณ์เสริมครับ ตกแต่งรถก็จะเหลือ สองร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ สองร้อยห้าสิบ นี้ผมจะเอาไปซื้อหนังสือเพื่อเพิ่มความรู้ครับ สองก็คือเอาไปลงทุนเพื่อที่จะได้วิ่ง Grab ทุกวันน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆจะได้มีเวลาไปใช้ชีวิตมากขึ้นครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ